LOWHAHARM ไหม แป๊บนึงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมแจกลิงก์ให้ ไปไล่แชร์มาเอาคนดูเยอะมา แป๊บนึงนะมึงเข้ามาตรงหน้า dashboard ยังอะ
แดชบอร์ด
มันมีคำว่าไลฟ์อยู่บอกอยู่เลื่อนลงมามันจะเขียนว่าไอ้นั่นน่ะ ชื่อของเราก็ลองคลิกเข้าไปที่ชื่อเราดิ มันมีคำว่าไลฟ์อยู่บอกอยู่เลื่อนลงมามันจะเขียนว่าไอ้นั่นน่ะ
ลองคลิกเข้าไปที่ชื่อเขาลองแล้วเปลี่ยนชื่อดูดิ
ชื่อของเราก็ลองคลิกเข้าไปที่ชื่อเราดิ
อ้าวพี่ก้องเข้ามาได้ไง
มันมีคำว่าไลฟ์
ลองคลิกเข้ามาได้ไงอ๋อเข้ามาได้ไง
มันมีคำว่าไลฟ์
ลองคลิกเข้ามาหนึ่งนะภูมิแอดชื่อ
อ๋อเข้ามาได้ โม1302แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกูบอกหนึ่งนะ MORE โม1302 Z
นะครับเปลี่ยนชื่อร้านก่อน
เข้ามาตามลิงก์ที่พี่ผมใส่เลย ไปชวนผู้ชมคนอื่นเข้ามาดูด้วย
เปลี่ยนยังไง
วิธีการเปลี่ยนมึงลองดูใน YouTube ดิกูก็บอกไม่ถูกเหมือนกันอะ เปลี่ยนชื่อ stream โอเคนั่นก็ง่ายละ มึงเปิดกล้องในนั่นดีกว่า Discord
ไม่มี
โทรใน Discord จบ
ไอ้บูมมาแล้ว โหล นึงนะครับท่านผู้ชมขอเปลี่ยนชื่อ stream ก่อน แชร์แล้ว
โอ้ฮัลโหล โอ้ได้ยินไหมเนี่ย
แชร์แล้วแชร์แล้วเนี่ยดูไปหน่อย
อยู่ในเกมอยู่เลยอะ ไอภาพของมึงอยู่ในเกมอยู่เลยอะ
อ๋อตอนนี้กูปิดเกมแล้วนะ แป๊บนึงนะ
เออ
Turn on screen share
สวัสดีพี่เหลี่ยมแจกอะไร <laughs> วันนี้แจกตังค์นะมีอยู่1,400 เนี่ยเดี๋ยวแจก
อ่ะเห็นยัง โหล
เห็นแล้ว
อ่ะตรงไหน
มึงเห็นข้างล่างสุดไหมรูปคนวิ่งอะ
ข้างล่าง นี่อันนี้
คนวิ่งคลิกเข้าไป กดคลิก skip ไม่ต้องเลือกอะไรก็ได้คลิก
แล้วมี
ตรงก็กดอันล่างสุด
อันไหน
go to น่ะ go to classic อะ
อันนี้
กดเข้าไปที่ live streaming
อันนี้
Turn on ตรงเขาว่าคอมเมนต์นะกด turn on ก่อนดิ Daniel แดดูดี live stream อันนั้นอะกดเปลี่ยนชื่อดิ มาเดี๋ยวกูไลฟ์กับคุณผู้ชมต่อนี่นะ ไอมันมาป้วนเปี้ยนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สองคนละ เฮ้ยขอเซิร์ฟ VIP หน่อยขอลิงก์เซิร์ฟ VIP หน่อย
ไม่ได้เดี๋ยวส่งไป
โอเคครับ
เปลี่ยน มึงเปลี่ยนชื่อช่องยังอะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
แดนดูดียังเจออยู่ดีแดนดูดี live stream
ยังขึ้นอยู่ไหม
โอ้ live stream เฮ้ยหลายอันเลยนี่หว่า
มันยังคือว่าแดนดูดีกับ
อ่ะกูส่งลิงก์มาแล้ว
ส่งมาในไหน
ส่งไปในคอมเมนต์ไลฟ์มึงแล้ว ขอ 80M โอ้ตลกแล้ว
ไหน ไม่เจอ
กูส่งไปในลิงก์ dashboard มึงแล้วกดออกมึงกดออกป่ะน่ะลิงก์ dashboard มึงอะ
ยังไม่ได้กดออกเลยเนี่ยอ่านอยู่เนี่ยในคอมเมนต์ไม่มีอะไรเลย
ก็ส่งมาแล้วนะคอมเมนต์มึงอะไม่เห็นได้ไงอะ
ต้องใน Discord Discord ง่ายกว่าเยอะเลย
ตารางสะสมผล สะสมเลยเหรอคอลเลกชันผลด้วยนะ แป๊บนึงเดี๋ยว ก่อนตอนนี้มีความมืดกับไฟในเป๋า เอามาแจกเลยมีความมืดกับไฟในเป๋าอะ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อันนี้นะครับเข้ามาในเซิร์ฟนี้นะครับมีใครดูเลยดีกว่า
บินได้ สายโลเกีย ได้เดี๋ยวให้ วันนี้มีแจกผลควันนะ นะใครอยากได้ก็
นี่นะครับเข้ามาในกดเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแจกเงิน
สูตรเดิมนะกดไลค์แชร์ subscribe นะสูตรเดิมสูตรเดิม ช็อป ก็ไปห้างครับช็อปเต็มเลยช้อปปิ้งอ่ะไปห้างครับผม <laughs> เอาไปทำอะไรช็อปกับ spin เนี่ย
คุณผู้ชมเข้ามาได้เลยนะครับกดเข้ามาในลิงก์เลย เดี๋ยวผมแจกตังค์ให้ ผลไม้ปีศาจด้วย
แจก
เกม One Piece Rose ใน Roblox นะ
แจก แจกเกาะไหนเกาะไหนเหรอไม่รู้ เอ๋เพื่อนครับท่านผู้ชม ขอเล่นลิ้นหน่อย คนมากันเยอะยังเนี่ย ได้หน่อยนะครับผม โอเคในไลฟ์ผมมีแล้วมีแจกเงินนะ เพลงแก้เบื่อ ท่านผู้ชมมา แล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปแจกเกาะแรกแล้วกันนะเอาไปเจอเกาะแรกฮะ
เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เลยครับเข้ามาในลิงก์เลย
โอเคมา ผู้ชมมาแล้วครับสี่คนก็มาเกาะแรกกันก็ได้มาเจอกันเกาะแรกๆก่อน
จะแจกเงินกับผลไม้ปีศาจนะครับเข้ามาได้เลย มีคำ
เริ่มต้นมาที่สี่คนแรกแล้วนะครับผม รอต่อไป มาแล้วเว้ย โอเคมา มากันคนเดียวเอง คนนี้จะเอาอะไรเนี่ยคนนี้เอาอะไร เนี่ยคนนี้เอาอะไร เนี่ยไอ้ผลความมืดคนนี้เอาอะไร ได้ได้ใจดีใจดีพอวันนี้โดนเรียนให้ก่อนเลย อ่ะคนแรก
ลิงก์นะครับ
เอาผลควันเหรอไม่ให้ให้โดเนท
หนึ่งเข้ามาในเกมเลยลิงก์มาเลยครับเข้ามาเลยครับแจกเงิน
ไม่ได้ โอเคผมใจดีให้อ่ะเริ่มต้นเลยโอเค จัดไปฮะ จัด เออคน ดูก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดช่องเรามียอดวิว10วิวเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวแจกเลย100,000ฮัลโหลได้แล้ว
ปกติมันบั๊กอะหน้าจอมันไม่เห็นวิ่งเลย
เฮ้ย มึงลองกดรีดิ
ตรงนี้ตรงไหนอะ
แชร์คลิปนี้ด้วยแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมให้มียอดฮอตยอดวิว10วิว10วิวพอ เดี๋ยวแจกเงินให้คนละ 50,000 พอ
รียังไงเนี่ยหน้าจอมันตื้อเลยเนี่ย
รีเว็บเลย
รียังไงรีแบบ
กด F5 ไป
เว็บอะไรยูทูบหรืออะไร
YouTube อยู่เกาะกลาง เกาะแรกเลย
พังเลยเนี่ยมันขึ้นหน้าจอเลย
เกาะ วายมิว
F F5 ไม่ช่วย
ไม่ช่วยเหรอ ลองกดเดินดิไดเนียลลองกดเดินดิ
เข้ามาหรือยังครับ ก่อนธนกรเข้ามาหรือยังครับ เรื่องเมนูเนี่ย
ดูสี่คนอยู่เลยอ่ะ เอาช็อปว่ะ โอ้ยให้คน แชร์ลิงก์สิเฮ้ยแชร์ลิงก์กันด้วยแชร์ลิงก์อะ ดูเวลแต่ละคนหน่อยดิ
ทำไมอีก
คนนี้ว่าเท่าไหร่เนี่ยคนเนี้ย เนี่ยกระต่ายเนี่ย กูซะ ก็เนี่ย ไอเวลเท่าไหร่เนี่ย แต่คนมีแต่คนมีผลความมืดกันเนี่ย สาม คนธรรมดาอยู่คนหนึ่ง แต่นี้คนเวลน้อยสุดได้ไปก่อนแล้วกัน50,000ระบบความยุติธรรมแบบง่ายๆเลย